เลยหยิบเลยหยิบเลย หยิบเลยหยิบเลย เอาไปคนละแก้วก่อนเดี๋ยวไม่พอไม่พอแล้วค่อยว่าการเหลือค่อยมาเอาไป ของรุ่นพี่มึงรุ่นพี่มึง หัวหมูจะหมดแล้วไปเอาไปกินกับหัวหมูเร็ว เอาไปคนละแก้วก่อนเหลือเหลือแจกให้ครบก่อนแล้วเหลือค่อยมาเอาได้ ไอ้นี่ไปเรียกเพื่อนมา น้ำส้มเนี่ยเขารุ่นพี่มันเอามาแจกเพื่อนมึงอ่ะไปเรียกมา จะเอาหัวหมูใส่ถุงอ่ะ จะไปให้พี่ไรเขาของพี่ไรอ่ะ เอาไปคนละแก้วก่อนใจเย็นเหลือค่อยว่ากัน
เอ้ยนิ้วนิ้วหยิบ หยิบเผื่อแบงก์กับมอสด้วยสองคนพอ
หยิบไปคนละแก้วก่อนเหลือค่อยว่ากัน เอาไปคนละแก้วก่อนเหลือค่อยนั่น เดี๋ยวมันไม่พอคนอื่นเขาไง ใจเย็นไม่ต้องห่วงถ้าเหลือมึงได้กินแน่นอน
ยกไปว่าโตลุงเอ้ยเอา
เอาเลยรุ่นพี่มาแจก
ของปะ
เอาไปคนละแก้วก่อนเหลือค่อยว่ากันใหม่
เออเอายกกี่ใบออกไป ยกได้เปล่ายกให้ไหม
ใส่ถุงนะใส่ถุงมา ผลไม้ผลไม้อย่าเพิ่งทำอะไรเพราะเดี๋ยว มันมีพานกูกับพานเขา
เก้าถุงกี่ใบอ่ะไปแต่ตรงนู้น
เดี๋ยวหยิบออกมาอีก สองใบสามใบเอาคนละแก้วก่อนเหลือค่อยว่ากันรุ่นพี่มันมาแจกรุ่นพี่ที่มันจบไปแล้ว เดี๋ยวเหลือค่อยมาเอาใหม่ ไม่ใช่กลัวไม่พอ
นี่มันถุงถุงแกงด้วย
ไอ้นี่เบิ้ลครับไอ้นี่เบิ้ลไอ้นี่หลายแก้วแล้ว เอาไปคนละแก้วก่อนเหลือค่อยว่ากัน ระวังเลอะเสื้อ